ฟังด่วนรัฐแถลงแล้วประกาศล็อคดาวน์เพิ่มจะแจกเงินเยียวยาอีก2เดือนและ29จังหวัดที่ได้แล้วจะได้ด้วยไหมมาฟังด่วนเลยค่ะ
5 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับไทยเพื่อสนับสนุนการต่อสู้โควิด -19 ในประเทศไทยด้วย ท่านนายกรัฐมนตรี มีการเปิดหน่วยคัดกรองผู้ป่วยโควิด -19 แล้วก็โรงพยาบาลสนามครบวงจรของกลุ่มปตท.ในโครงการลมหายใจเดียวกันถือเป็นต้นแบบความร่วมมือของรัฐและเอกชนนะครับมีทั้งในส่วนของหน่วยคัดกรองนะครับที่เป็นจุดคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโดยการใช้ ชุดตรวจแบบ ATK และถ้าหากว่าพบว่ามีการติดเชื้อก็จะนำส่งตรวจแบบ RT-PCR ต่อไป มีการเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับ3แห่งเป็นผู้ป่วยระดับสีเขียว แบบ Hospital จำนวน 1,000 เตียงกระจายไปในหลายโรงแรมนะครับมีการเปิดโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยในระดับสีเหลือง ที่มีอาการ เรียกว่าที่โรงแรมนะครับเดอะบาซาร์กรุงเทพมีเตียงผู้ป่วยจำนวน300เตียงมีระบบไฮโดรเจนต่อสายตรงถึงเตียงผู้ป่วยทุกคนนะครับแล้วก็สุดท้ายมีการเปิดโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยสีแดงในลักษณะของ ICU จำนวนทั้งสิ้น120เตียง นะครับแล้วก็มีการติดตั้งถังออกซิเจนเหลวขนาด 10,000 ลิตรพร้อมห้องฉุกเฉินพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงด้วย หลังจากนั้นเป็นการเข้า ระเบียบวาระการประชุมนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับมีการอนุมัติที่สำคัญดังนี้นะครับ ท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับและคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบในโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับให้ประชาชนคนไทยเพิ่มเติมอีก 20,1,150 โดสอันนี้เป็นส่วนที่เคยลงนามไปแล้วนะครับแต่วันนี้มีการอนุมัติในกรอบวงเงินที่จะต้องนำไปชำระ มีจำนวนเงินทั้งสิ้น 9,372 ล้านบาทเศษ แบ่งเป็นการจัดหาวัคซีนประมาณ 8,439 ล้านบาทเศษแล้วก็เป็นค่าบริการจัดการประมาณ 933 ล้านบาทเศษนะครับตรงนี้ก็เป็นการที่ ลงนามไปแล้วแล้วก็จะมีการชำระเงินค่าวัคซีนแล้วก็ได้รับทราบมาว่าจะส่งมอบในไตรมาสที่4นะครับประมาณปลายเดือนกันยายนจนถึงต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นทางคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์เพิ่มเติมอีก10ล้านโดสแล้วก็มอบหมายให้ทางด้าน กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ที่ลงนามนะครับกับทางด้านตัวแทนบริษัทไฟเซอร์นะครับซึ่งก็จะทำให้การจัดหาวัคซีนแบบชนิด mRNA ยี่ห้อไฟเซอร์เพิ่มเติมจาก 20 ล้านโดสเมื่อสักครู่ที่มีการอนุมัติกรอบวงเงินตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเติมอีก10 ล้านโดสซึ่งก็จะส่งมอบเช่นเดียวกันนะครับ ในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ เพราะฉะนั้นวัคซีนไฟเซอร์แบบ mRNA ก็จะเข้ามาประมาณ 30 ล้านโดสในไตรมาสสุดท้ายของเราตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคณะรัฐมนตรีรับทราบรายงานภาวะเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2 ของปี 2564 และก็แนวโน้มปี 2564 ซึ่งสาระสำคัญนะครับก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี 2564 คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 0.7 ถึง 1.2% นะครับปรับลดลงจากการประมาณการครั้งก่อนที่มีอัตรา 1.5 ถึง 2.5% ทั้งนี้ก็มีปัจจัยเสี่ยงนะครับที่เป็นข้อจำกัด ที่ว่าทำไมถึงอยู่ในช่วงระหว่าง 0.7% ถึง 1.2% ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสมมติการแล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ที่จะมีความรุนแรงแล้วก็สามารถที่จะลดการแพร่กระจายของเชื้อได้มากน้อยแค่ไหนนอกจากนั้นก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเงินภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ยังมีอัตราการว่างงานอยู่นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการส่งออกแล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมจากการระบาดในพื้นที่ผลิตเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะต้องดูแล แรงงานนะครับโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมเลยจึงต้องมีระบบที่เรียกว่าเป็น factory isolation แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับในศบคก็มีการพูดถึงระบบอีกระบบหนึ่งที่พูดถึง company isolation เช่นด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของการผลิตเรื่องของโลจิสติกระหว่างประเทศแล้วก็ความผันผวนของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินของโลกด้วย ทั้งนี้ในส่วนของสภาพัฒน์นะครับก็ได้มี ข้อเสนอนะครับ7ประเด็นในการบริหารเศรษฐกิจนะครับขอไล่เรียงไปทีละประเด็นนะครับประเด็นแรกคือการควบคุมสถานการณ์การระบาดให้อยู่ในวงจำกัดลดการแพร่แล้วก็เร่งรัดจัดหาและการกระจายวัคซีนให้เพียงพอและก็ทั่วถึง ประเด็นที่ 2 เรื่องของความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนแรงงานแล้วก็ภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 แล้วก็มาตรการการควบคุมการระบาดต่างๆที่จะมีในอนาคต ประเด็นที่ 3 เรื่องของมาตรการและการสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในกรณีที่สถานการณ์โควิด -19 มีการผ่อนคลายลงจากการระบาดแล้วประเด็นที่ 4 เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนการส่งออกสินค้าประเด็นที่ 5 เป็นในเรื่องของการรักษาแรงขับเคลื่อนการขยายตัวทางเศรษฐกิจทั้งในส่วนของการใช้จ่ายแล้วก็การลงทุนภาครัฐ ประเด็นที่ 6 เป็นเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนภาคเอกชนและประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ 7 เป็นเรื่องของการรักษาบรรยากาศทางการเมืองและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ